มาต่อกันที่จังหวัดแพร่นะคะ หลายหน่วยงานสนธิกำลังร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ตำรวจ ตชด. ฝ่ายปกครองนะคะ เข้าตรวจสอบโรงงานไม้ที่ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ หลังจากที่มีการจับกุมแล้วก็ขยายผลมาจนไปถึงขั้นขอหมายค้นจากศาลจังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งงานนี้พบไม้ผิดกฎหมายจำนวนมากค่ะ สืบเนื่องจากพันตำรวจโทอรุณชินเทพพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสูงเม่นจังหวัดแพร่ รับแจ้งว่าพบผู้ลักลอบขนไม้ผิดกฎหมาย ที่บริเวณสวนสักท้ายหมู่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ โดยการเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน ซึ่งมีนายประสิทธิ์ท่าช้างผอ.สจป.ที่ 3 สาขาแพร่ ร่วมกับนายสักกรินปัญญาใจ ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่ 3 ภาคเหนือ นายศิวัฒน์ฟูปินนายอำเภอสูงเม่น นายชาตรีสัทธรรมนุวงศ์ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่านายเสน่ห์แสนมูล ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้แพร่ นายพิษณุพันธ์วงขัน หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้ ร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พร8ห้วยขมิ้น ชุดปฏิบัติการพิเศษสจป.ที่ 3 สาขาแพร่ เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 จังหวัดพะเยา ป้องกันจังหวัดแพร่ และฝ่ายปกครองอำเภอสูงเม่น ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะ และตำรวจบก.ปทส.ภาค 5 ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นสวนสักท้ายหมู่บ้านมีรั้วล้อมรอบเลย ด้านในพบกองไม้กระจายอยู่ทั่ว มีกลุ่มบุคคลจำนวน 6 คนกำลังลำเลียงไม้ขึ้นรถ ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ก็รีบหนีกระเจิงกันเข้าป่าไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามออกไป แต่เนื่องจาก ทั้ง 6 คนมีความชำนาญในเรื่องของเส้นทาง จึงทำให้เจ้าหน้าที่ตามไม่ทันนะคะ ตรวจสอบโดยรอบในบริเวณนะคะ พบรถเครน 6 ล้อมีติดเครนนะคะ หมายเลขทะเบียน 815720 แพร่ 1 คัน มีไม้ประดู่และไม้แดงอยู่บนหลังรถจำนวน 6 ท่อน ยาว 2 เมตร ตรวจสอบหน้ารถนะคะ พบเอกสารใบอนุญาตให้ค้าของเก่าชื่อร้านสมเกียรติการค้านะคะ ซึ่ง ติดกันก็พบรถกระบะบรรทุกลักษณะเป็นตู้ทึบ ยี่ห้อโตโยต้าสีดำ หมายเลขทะเบียนยยักษ์กไก่ 8504 ชลบุรี ไม่พบไม้ในรถ มีร่องรอยไม้ที่ถูกขนย้ายออกไป ตรวจค้นที่รถพบอุปกรณ์เสพยาเสพติดนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเสพกัญชาอยู่ที่บริเวณที่นั่งคนขับนะคะ ใกล้ๆกันพบรถกระบะอีกคันหนึ่งลักษณะเดียวกัน ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนผอพึ่งททหาร 7749 อุดรธานี ที่กระบะรถพบไม้ประดู่จำนวน 3 ท่อนยาว 2 เมตร ซุกซ่อนอยู่ และที่พื้นมีไม้ประดู่ท่อนยาว 1 เมตร วางอยู่อีก 1 ท่อนนะคะ รวมแล้วมีไม้ทั้งหมดในที่เกิดเหตุ 10 ท่อน รถ 3 คันนะคะ จากการตรวจสอบโดยรอบพบมีเอกสารในการขยายผลได้นะคะ เจ้าหน้าที่จึง เข้าไปขอหมายศาลจังหวัดแพร่นะคะ ซึ่ง หลังจากได้หมายศาลแล้วก็ทำการเข้าไปตรวจค้นงานไม้2แห่งด้วยกันนะคะที่บริเวณหมู่ 3 ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่และที่บริเวณหมู่ 12 ตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะก็คือนายสมเกียรติหรือมืดนะคะซึ่งเป็นผู้ครอบครองจากการขยายผลในการตรวจจับจุดแรกนะคะ หลังจากที่ตรวจค้นทั้ง2จุดพบว่า มีไม้ประดู่ท่อนและไม้แปรรูปจำนวนมากนะคะเจ้าหน้าที่กระจายกำลังการตรวจนับ2จุดคาดว่ายังไม่สามารถที่จะสรุปได้ในวันนี้เนื่องจากว่าไม้มีจำนวนมากนะคะในขณะที่ตรวจค้นนายสมเกียรติไม่อยู่ในที่เกิดเหตุมีเพียงตัวแทนซึ่งอ้างเป็นญาตินะคะพาเข้าตรวจค้นพร้อมกับ รับสารภาพว่าไม้ทั้งหมดไม่มีเอกสารแสดงแต่อย่างใดแล้วก็ไม่สามารถติดต่อนายสมเกียรติได้นะคะเพียงรับมอบหมายมาในเบื้องต้นนี้ค่ะเป็นการ ตรวจสอบโดยรอบของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ทำการตรวจสอบทั้งสองโรงงานนะคะพบว่าไม้ส่วนใหญ่เป็นไม้ประดู่แดงทั้งหมดเลยมีทั้งแบบท่อนแล้วก็แปรรูปเป็นไม้แผ่นใหญ่อายุไม่ต่ำกว่า100 ปีซึ่งตอนนี้ออเดอร์เป็นที่ต้องการของต่างชาติมากนะคะทดแทนไม้พยุงแล้วก็ไม้ชิงชันซึ่งตอนนี้ค่อนข้างจะหายากซึ่งเนื้อไม้มีลักษณะคล้ายกันทำให้กลุ่มนายทุนเปลี่ยนมาลักลอบตัดไม้ประดู่แทนค่ะ
ด้วยกฎหมายหรือไม่ตอนนี้รอเจ้าของอยู่นะครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่มั่นใจนะครับเพราะว่า ไม้ทั้งหมดเนี่ยไม่ผ่านการเป็นสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ไม่มีรูปรอยดวงตาใดๆของรัฐตีประทับไว้นะฮะ แต่ว่าเราก็ให้โอกาสนะครับให้โอกาส เจ้าของนำเอกสารมานะครับ
และในส่วนของเจ้าของเนี่ยตอนนี้เราทราบหรือยังคะว่าเป็นของใคร
ตอนนี้เจ้าของไม่พบนะครับแต่พบ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็น้องชายนะครับรู้สึกจะเป็นน้องชายของเจ้าของ ซึ่งน้องชายก็เบื้องต้นก็รับว่าไม้ไม่มีเอกสารครับ
จากที่เราได้ตรวจยึด จับกุมดำเนินคดีรถบรรทุกไม้เมื่อตอนเช้าเราได้มาขยายผล อีก2จุดปรากฏว่าพบโกดังไม้ที่ ซุกซ่อนไว้ ซึ่งเป็นไม้มีค่าทั้งหมด ซึ่งเราคาดว่านะครับ ว่าขบวนนี้ต้องเป็นขบวนค้าไม้ ข้ามชาติแน่นอนเป็นรายใหญ่
รายใหญ่
ซึ่งเราต้องดำเนินการ ตรวจสอบ อย่างต่อเนื่องแล้วก็ ให้เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดครับผม
เฮ้ยไม่ใช่ตะกี้บอกว่ามาห้องมาแบ่งงานกัน
มีช็อกไหม อันนี้วิธีการนะวิธีการคือหนึ่ง ทุกคนเขียนไป ข้อที่หนึ่ง สอง สามก็เรียงไปตาม ดูว่าจำนวนเท่าไหร่มีทั้งหมดเท่าไหร่ นะ
ครับนั่งนะ เนาะโอเคเนาะเขาน้องเป็นผู้นำตรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่จะขอบันทึกว่า จากหมายค้นจะขอทำงานจนเสร็จสิ้นภารกิจนะก็คือการวัดไม้การเคลื่อนย้ายไม้อย่างต่างๆน้องก็ต้องมาเฝ้าดูแล ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยบ่ได้ทำความเสียหายอย่างนะบ่มีการเอาทรัพย์สินอย่างไปดูนะ